แด๊กอดีตนักร้องนำวง Big Ass เป็นบุคคลที่มีเสียงร้องอัจฉริยะอีกหนึ่งคนของเมืองไทย เอกรัตน์ วงศ์ฉลาดหรือแด๊กเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศ สองห้าหนึ่งแปด จบการศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร แด๊กในวง Big Ass การรวมตัวของวง Big Ass เริ่มจากการที่อภิชาติ พรหมรักษา หรือหมู และภูมิศักดิ์ จัตุรบุตร หรือออฟ เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนสมัยมัธยมที่โรงเรียนสตรีวิทยาสอง และได้ร่วมกันตั้งวงดนตรีขึ้นมา แต่ไม่ได้จริงจังอะไรมากนัก จนกระทั่งเรียนจบมัธยมก็ได้แยกย้ายกันไป จากนั้นออฟก็ได้ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยก่อสร้างดุสิต จึงชักชวนแด๊กซึ่งเรียนอยู่ที่เดียวกันมาร่วมวง ด้วยขณะนั้นหมูที่เรียนอยู่วิทยาลัยช่างศิลป์ก็ชักชวนเอกรัตน์ รัตน์พิทะหรือต้นเพื่อนร่วมวิทยาลัยมาด้วยอีกคน แต่ทั้งสี่คนก็ยังขาดมือกลอง จึงชวนกระจรเดชพรหมรักษาหรือกบน้องชายของหมูมาเสริมวง แล้วก็เหตุการณ์ไปไงมาไงไม่รู้นะครับ พี่ต้นได้ออกจากวง และได้พี่โอ๊คมาแทนที่ ในระหว่างที่แด๊กอยู่วง Big Ass นั้นก็ได้มีอัลบั้มถึง หก อัลบั้ม ได้แก่ Not Bad สองห้าสี่ศูนย์ อัลบั้ม เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่สาม อัลบั้ม My World สองห้าสี่หก อัลบั้ม Begin ปี สองห้าสี่เก้า และอัลบั้ม Love ปี สองห้าห้าหนึ่ง และมีเพลงฮิตมากมายในแต่ละยุค เช่น ก่อนตาย รักเขาให้เท่ากับฉัน พรหมลิขิต คนหลงทาง เกิดมาแค่รักกัน ซึ่งเพลงนี้นะครับผมชอบมาก และมีเพลงฮิตอื่นๆในนาม Big Ass อีกมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวถึง และในปีพศ สองห้าห้าสี่ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อแด๊กกับเพื่อนร่วมวงมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน จึงไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ จึงทำให้แด๊กออกจากวง Big Ass ไป โดยแด๊กได้ให้สัมภาษณ์ว่าถูกสมาชิกภายในวงบีบคั้นให้ออกจากวง ซึ่งต่อมาเดชาโคนาโล หรือดีโอไนดัสในหนังเรื่อง สามร้อย มาร้องนำแทนแด๊ก Big Ass
This is Sparta!
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ แด๊กในนาม Rock Rider หลังจากที่แด๊กออกจากวง Big Ass แด๊กก็เลิกร้องเพลงแล้วหันมาทำในสิ่งที่เขาอยากทำ เช่นการขับรถออกทริป การทำตลาดนัด การทำความดีบริจาคสิ่งของให้เด็กยากไร้ต่างๆ แต่ในระหว่างขับรถนั้นแด๊กได้แวะเติมน้ำมันอยู่ปั๊มปั๊มหนึ่ง และได้เห็นพนักงานที่เป็นชาวเขาได้เปิดเพลงเก่าๆของเขา และในขณะที่เติมน้ำมันอยู่นั้น พนักงานก็ได้ทักว่า ทำไมพี่ถึงเลิกร้องเพลงล่ะ โดยในขณะนั้นนะครับพี่แด๊กก็สวมหมวกกันน็อกอยู่ จึงทำให้แด๊กคิดได้ว่ามันก็ยังมีคนอยากฟังผลงานเพลงของเราอยู่นี่หว่า แด๊กจึงได้เริ่มทำเพลงในนาม Rock Rider และได้ปล่อยซิงเกิลแรกของ Rock Rider ออกมา นั่นก็คือคนตายที่หายใจ โดย Rock Rider เป็นความร่วมมือระหว่างแด๊กโดยมีเทวฤทธิ์ศรีสุข หรือหลังซีรีฟูเป็นคนแต่งทำนองเรียบเรียงร่วมกับจักรินจูประเสริฐต้นซิลิฟูและนิพนธ์ไทยเจริญ ปัจจุบันได้เป็นศิลปินกับทางค่ายมีเรคคอร์ด และได้ปล่อยซิงเกิลกับตัวกับใจออกมา โดยปล่อยซิงเกิลดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศ สองห้าห้าเก้า และมีเพลงใหม่ออกมาเรื่อยๆ โดยเพลงล่าสุดนะครับก็คือเพลงครึ่งฝัน ซึ่งออกมาได้ หก เดือนยอดวิวก็ปาไป ยี่สิบสอง ล้านแล้ว ชีวิตครอบครัวของแด๊ก โดยปัจจุบันนะครับแด๊กได้พบหาดูใจกับนางแจงสาวิตรีเมื่อพศ สองห้าสี่แปด ทั้งคู่รู้จักกันจากการแสดงโชว์ของ Big Ass ที่สกลนคร จนได้มีการขอถ่ายรูปกันและพูดคุยติดต่อขอเบอร์จนสนิทมากขึ้น ก่อนจะเปิดใจสมรสกันเมื่อกลางปี พศ สองห้าห้าเจ็ด มีลูกสาวเพียงคนเดียวคือเด็กหญิงมินยดาหรือน้องล็อกกี้นั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับประวัติแด๊กนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากด dislike กันละ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ